ที่มีเงินแดงว่าในตู้อะ
ฮะ
ครบไหมน้องๆวันนี้ไม่ครบครับ
ใช่เท่าไหร่พี่
พี่ไม่นะ
ไม่มีว่ะ
ไปไปไปพี่
ก่อนเข้าไปเลยก่อนเข้าไปเลย
ชาหมื่นลูกนี่คิดมัดต้องทำแกงป่ะพี่
พูดงี้พวกที่ซื้อมาก่อนก็ฟรีเลย
เห็นหมื่นลูกเขาได้สองสามใบมั้ง ต่อยต่อยกันเอาทั้งนั้นแหละ
ใช่เยอะ
สองพันเอาแบบไม่เก่าหรอกแต่ขอเจอยูโนมีก่อนได้ปะ
จริงอยากเจอยูโนมีมากเลยนะ
มี
จริงครับพี่จริงจริงจริงอันนี้พูดจริงๆนะจากใจ
คือแบบล็อกผลให้เลยได้ป่ะกูอยากเจอว่ะ
ถูกครับถูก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  แล้วผมพร้อมเสี่ยงเงินแล้วด้วยมี
จริงจริงจริง
แป๊บแป๊บพี่ขอมือบนรถหน่อย
ผมด่าได้หกทีอ่ะ
ขอมือขอมือแป๊บ
รวยจะได้แล้วจะด่าทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่
มากันกันไงเพื่อน
กันไว้ก่อน
กันไว้ก่อน
กูมีสแต็กหกทีอ่ะ
ล้านเลยเหรอพี่ตินยี่สิบทีป่ะ มีหกล้านเลยเหรอพี่
ยี่สิบทีซื้อรถเถอะ
แกงปรับด้วยนะอีกครึ่งนึงเลย
เออว่ะ แกงปรับอีกครึ่งนึงนะไอ้ท็อป
อ๋องั้นไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
กูได้กูกูหลุดได้ทีเดียวแต่กูหลุดไปแล้วล่ะ
ทองสามร้อยสี่สิบนะในทวิต
ไม่แหละแข่งอันนี้มันมีสายล่ามปะวะ
น่าจะแพ้ตกรอบเลยปะ
ไม่มี
โอกาสเดียวเท่านั้นอะ
งั้นเหนื่อยเกินไอ้เหี้ย
เพื่อนกูเพิ่งขายออกขวดเดียวอยู่เลยวะ
พี่สองพี่สองขวด
กูกูแค่สองขวดเอง
ถือไม่
ไม่ออกเลย
โอ้
ตัวเลย reject ทุกอันเลยอ่ะ
เหี้ยเจอมาห้าจุด reject เลย
ไม่เจอจุดเลยเนี่ย
เอ้ยจุดสิบขึ้นยังวะ
ใกล้ๆนี้แหละเวทลองลองลองเปิดเปิดทิ้งไว้หน่อย
ก็เปลี่ยนขับเลนซ้ายแล้ววะพอกลับมาแต่มีคนขับเลนซ้ายเนี่ย
มันด่ากูปะ
ชนกูควันดำมันไปเลยอ่ะแก๊งเราเปล่าวะ
ควันด
เด็กช่างมันอะกระบะซิ่งเหรอ่ะ
กินไก่เลย
เปิดแมปไปหน่อย
ทางออกแล้วหมูทางออกแล้วหมูจุดสิบใครใครอยู่ใกล้ปะ
ใกล้ใกล้ใกล้ตอนนี้อยู่บนแลนเขียวแล้วกำลังจะเลี้ยวขึ้นทางบนมีใครใกล้กว่านั้นไหมเอาแล้วเปลี่ยนเลี้ยวขวา
เฝ้าให้เฝ้าให้
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเลย
ถ้ามีใส่เลย
อ๋อถึงละ
มาเลย
ยกย้ายสายสะโพกขายยังเฮีย
ขายแล้วเครื่องกำลังขายอยู่
โอเค
อีกสองนาทีจุดห้านะ
โอเค
สามทุ่มยี่สิบหก
แป๊บนึงเมื่อกี้บอกจะใส่อะไรนะ ใส่ที่ไหนอะ
สายสะโพกไงอะไร
อ๋อนึกว่าใส่
อะไรมึง
เดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะครับ ยังขาดเอ่อทางซิกแซกกับทางฮกซุนอยู่
หายแล้ว
คือกำลังคิดอยู่สีดำมันไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันไม่ดำสนิทอ่ะ
เออ
สติ๊กเกอร์เนี่ยสติ๊กเกอร์ที่พี่ใส่อ่ะ
อะ
อย่างหล่อเนี่ยมาดูดิแลนแดง มันมี black strip สองอันนะสติ๊กเกอร์อ่ะ black strip แบบข้างหลังไม่ดำอุ้ย
พี่
หลังไม่ดำแล้วก็ตรงเครื่องเป็นสีขาวครึ่งขาวครึ่งดำกับอันนี้ดำล้วน
จุดสิบยี่สิบเจ็ด
ขอขอขอชม
เอ้ย
แดงแดงแดง
จุดห้ากำลังจะมา
ไอดิวมันเปลี่ยนสีเท่ากันหมดเลยเหรอไอซูพีมอ่ะ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่าไม่เท่าแล้วแต่ราคารถ
สี่สิบสี่ห้าห้าสิบ
ไปยังก่อนเข้าไปยัง
อยู่ในห้องเนี่ยพี่เขารอแก๊งไหนไม่รู้
โอ้โหออกเลยว่ะ
พี่ขอดูติ๊กเกอร์
ยูโนยูโน
เอาทีเหอะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่มันมีเจ็ดคู่อ่ะ มันต้องมีคู่หนึ่งรอเปล่าวะ
ยูโนยูโน
คู่หรือเจ็ดเจ็ดแก๊ง
เจ็ดแก๊ง
มันมีแก๊งหนึ่งที่รอเนี่ย
ผับ
เออนะผับนะ
จุดห้าเกิด
กูใกล้อยู่แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
หรือว่าไม่มียา
เดี๋ยวพี่ทำให้
ขับผ่าน
โอนมาเลยแสนสี่
เก้า
แปดสามสอง
แป๊บนึงพี่
อะไรดีม
หน่อยพี่ผมยาไม่ถึง
จุดจุด
แปดสามสองนะ
เปลี่ยนได้วะเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเป็นสีดำด้วยพี่
สิบขายไปตอนเท่าไหร่นะห้าเจ็ดหรือห้าเอ้ยห้าหกนะ
ห้าหกห้าหก
ห้าหกห้าหกได้ประมาณยี่หกยี่เจ็ดอ่ะ
อ้าวอะไรวะทำไมมันไม่ลงล็อกวะเออเออเออไอ้ที่มันก็ลงล็อกนี่หว่าเออ
ไม่ใช่
เก้าสิบสามสิบห้า
คือพวกไอ้หนุ่มมันก็บอกว่าคือถ้าเราใช้ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะมันจะเป็นแบบว่าออกแดงๆเว้ยสีดำอ่ะ
ไอ้มันจะเป็นเหลือบแดง มันแล้วแต่รถอะซีวิกไม่เป็นนะ
โอ้ยังเงียบจัด
ต้องลองเปลี่ยนเว้ยเปลี่ยนเองอ่ะแล้วก็ดู
ต้องดู
ถ้ามันแดงก็แค่ใช้ไม่ได้ถ้ามันแดงมันก็ใช้ได้
แสนสี่กูอากาศไปเลย
ไอ้เพื่อน
สี่ล้อมันอยู่ตรงไหนอ่ะไอ้สี่ล้อเห็นปะ
หกช่องเหรอเงียบอยู่
เฮ้ยใครเอาไปหมดแล้วเหรอ
ไปนี่ดีกว่าหนำล่าง
คือบางทีอ่ะล้อ
แต่การอาชีพทางการงานสด
สีได้อ่ะมันก็ไม่เปลี่ยน
ไม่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 เนี่ยเนี่ย
ถ้างัดเยอะสุดก็ผมกับไอ้แพทนี่แหละ
เข้ามาดูดิเนี่ยเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เวท
ครบไหมครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอรบกวนหน่อย เดี๋ยวผมจะเริ่มการประชุมหน่อย
แพทเรียกคนอื่นเหมือนกัน
ยูเค
ไม่ต้องเหม่อ
อ่ะเดี๋ยวไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยไอ้ตรงพี่ดำเห็นไหมขอบขอบ
กูทักหา
ตัวแทนน็อกซิเลียตัวแทนออควีน ตัวแทนโนอา ตัวแทนฮอกซุน ตัวแทนซิกแซกเซนเซ แล้วก็ยูโนมีอยู่ครบนะครับ
เลขอะไรครับ
ทีหลังมึงบอกให้นายกคืน
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
แต่งเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วนายกมันแต่งสีมึง
เออ
ใช่ปะเพราะว่ามึงบอกว่าเอาเงินคืนมาแล้วก็จะแต่งเองอะไร
เอ่อตัวแทนฝั่งหน่วยงานตำรวจอยู่ครับ
ตัวแทนทหารอยู่ครับผม
โอเค ได้ครับ ถ้าถ้าถ้ามองจากรายชื่อน่าจะครบถ้วนทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะสกรีนเอ่อสกรีนจอหนึ่งให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้น
เจอใครเอ่ย ป๊าบ ถ่ายทอดสด
โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายกฎก่อน เพิ่มเติมนะครับ พอดีว่ามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เพื่อลดการยืดเยื้อของ
ไม่ได้รู้
เอ่อระยะเวลาการ fight นะครับ เพื่อให้การแข่งขันจบไม่ได้ใช้เวลานานหรือยืดยาดเกินไปนะครับ จากเดิมทางเซิร์ฟเวอร์นะครับกำหนดให้ว่าเป็นการแข่งโดยการมีมูลค่าห่อ ห้าสิบ คนนะครับ แต่ตอนนี้ครับทางเราขอปรับเปลี่ยน
ไปดู
ก็คือในรอบแรกนะครับรอบ
เอ้ยเดี๋ยวขอ
semi-final จะมีระยะเวลาการแข่งก็คือสองทุ่มถึงตีสาม เริ่มตั้งแต่วันที่ห้า และจะใช้ข้อกำหนดก็คือผู้ที่นำห่อหรือว่ามีสกอร์การห่อฝ่ายตรงข้ามมากที่สุด ก่อนเวลาตีสามจะถือเป็นผู้ชนะในวันนั้นทันทีนะครับ แข่งวันละหนึ่งคู่ นะครับ เบื้องต้นจะขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ยกเว้นรอบ final นะครับ รอบ final ที่จะยืดเยื้อก็คือให้เลยห้าสิบคนก่อนเท่านั้น ก็คือมูลค่าห่อครบห้าสิบเป็นผู้ชนะ จะไม่ได้มีการที่แบบว่าจบตีสามแล้วสกอร์มากกว่าเหมือนเดิมไม่ใช่ เฉพาะรอบ final นะครับ layout การแข่งขันจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ คู่แรกจะแข่งวันที่ห้านะครับ คู่ที่สองจะแข่งวันที่หก คู่ที่สามจะแข่งวันที่เจ็ดนะครับ และจะมีหนึ่งทีม ที่ชนะ bye นะครับ และจะมีการเว้นระยะสองวันนะครับ คือวันที่แปดและวันที่เก้า นะครับ เพื่อเป็นการพักฟื้นของตัวหนึ่งก็คือทีมงานนะครับ ผู้เล่นสอง และจะเริ่มต่อในวันที่สิบและสิบเอ็ดเป็นรอบ semi-final และก็เว้นไว้สองวันเหมือนเดิมครับ และจะจบ final match เริ่มต้นวันที่สิบสามก็คือวันจันทร์ นะครับ เบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของของรางวัลนะครับ ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันครบทุกคนหรือยัง นะครับ ที่หนึ่งรับเงินรางวัลห้าหมื่นบาทนะครับ กาชาหนึ่งหมื่นลูกนะครับ ที่สอง สองหมื่นห้า กาชาสี่พันลูก ที่สามหมื่นห้าพันบาท และกาชาสามพันลูก ที่สี่ เจ็ดพันบาทครับ กาชาหนึ่งพันห้าร้อยลูก และที่ห้านะครับ สามพันบาท กาชาห้าร้อยลูก โดยที่ที่หกและที่เจ็ดจะไม่มีเงินรางวัลให้ มีเพียงแค่กาชาห้าร้อยลูกนะครับ การแข่งขันจะยึดเป็นการชนะไปต่อแพ้ตกรอบทันทีนะครับ ไม่ได้มีสายล่างอย่างที่ผมแจ้งนะครับ ส่วนในเรื่องของการจับฉลากครั้งนี้นะครับ จะใช้เป็นการหมุนวงล้อก็คือ หากในกรณีที่ชื่อสุดท้ายคงเหลืออยู่ในวงล้อนี้
เฮ้ยเขาพูดเล่นคนดูกลับลงกันเหรอ จะเป็นทีมที่ได้แพ้ไอ้ชนะไป
ชื่อนั้น จะเป็นคนที่ได้ชนะบาย
โอเค
ในรอบแรกนะครับ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมก่อนการจับสายไหมเอ่ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวเน็ตไปแล้ว ไม่มีครับผม
ทางทีมตัวแทนอื่นมีไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
โอเค ได้ครับ และเดี๋ยวหลังจากการจับสายนะครับ ผมจะอธิบาย ผมจะอธิบายในเรื่องเอ่อของ Support Server ต่ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาจับสายกันก่อนนะครับ สำหรับคู่แรกนะครับ ที่จะมีการพบเจอกันนะครับ ชื่อแรกก็จะเป็น
ฮกซุน
รายชื่อแรกที่เข้าเป็นคู่แรกนะครับ คือทางฮกซุนนะครับ จะไปเจอกับทีม
ซิกแซก เอาแล้ว
ฮกซุนจะเจอกับซิกแซกในวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ
คู่แรก
การเริ่มการแข่งขันคือวัน เอ่อ คือ สองทุ่มนะครับ คู่แรกสำหรับฮกซุนและซิกแซกนะครับ
หรูเลยเฮีย
โนอาอุ้ยยูโนมีว่ะเซนเซ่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 ขอเจอขอเจอมันได้จบจบไปขอเจอเซนเซ่
คู่ที่สองจะเป็นทางยูโนมีนะครับ
เซนเซ่เซนเซ่สวยสวย สวยโอ้เลย โอ
ได้พบเจอกับทางโน้อานะครับ
เฮียเลยได้ไงวะ อย่าจะอย่าบายกูไม่เอาบายขอขอไม่บายอย่าบาย อย่าบายอย่าบายอย่าบาย
คู่ที่สามคือออควีนครับ
อย่าบายไม่เอาบายอย่าบาย ไม่เอาบายไม่เอาบายรอหลายวันไม่เอาบายไม่ อย่า
ได้เป็นการพบเจอกับทางน็อกซีเรียสนะครับ
โอ้ไม่ได้เล่นเนี่ย ไม่ได้เล่น
และผู้ที่ชนะบายในรอบแรกคือเซนเซนะครับ เซนเซจะเริ่มไฟต์การแข่งขันก็คือวันที่ วันที่สิบนะครับเซนเซจะมาเจอกันวันที่สิบนะครับกับคู่ที่ชนะในวันที่ห้าก็คือคู่ของฮกซุนและซิกแซกจะมาพบเจอกับเซนเซนะครับ เออไม่ใช่ผมขออภัยเซนเซจะเริ่มวันที่สิบเอ็ดครับผมขออภัยนะเซนเซจะเริ่มวันที่สิบเอ็ดจะมาพบเจอกับคู่ที่ชนะในส่วนของออควีนกับน็อกซีเรียสนะครับ ส่วนคู่แรกก็จะเป็นคู่ชนะของระหว่างฮกซุนซิกแซกแล้วก็ยูโนมีกับโนอาจะมาพบเจอกันในวันที่สิบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของรายชื่อสล็อตต่างๆให้เรียบร้อยภายในวันพรุ่งนี้นะครับ
เรารอเจอใครนะ
ดึงรายชื่อให้ครบนะครับใครที่ยังติด cooldown รบกวนแจ้ง
เรารอเจอใครนะ
นะครับแล้วก็ใครที่ยังใส่สล็อตไม่ครบหรือว่ายังอยากเปลี่ยนตัวผู้เล่นอยู่นะครับให้เรียบร้อยก่อนวันที่สี่ ห้าทุ่ม ห้าสิบเก้าแล้วกันนะครับหลังจากเที่ยงคืนนะครับเราจะปิดการแก้ไขชื่อและจะเริ่มดำเนินการเซตระบบทุกอย่างให้มีความพร้อมมากที่สุดและจะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับส่วนคู่การแข่งขันทั้งหมดนะครับหลังจากวันที่เริ่มการแข่งขันนะครับ จะมีสถานที่นัดพบแรกก็คือหน้าแก๊งโซนนะครับเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันทั้งกับทางตำรวจทางโรงพยาบาลนะครับพร้อมกับรูปแบบการเล่นเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับที่หน้า
เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคือเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยู่
ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายครับในส่วนของของที่ทางเซิร์ฟเวอร์ support นะครับในส่วนของ pain เอ อี ดี และเกราะนะครับ
งั้นเราก็ปล่อยรถได้ยาวๆเลย
ทางเซิร์ฟเวอร์ support ให้ในปริมาณที่เรียกว่า ใช้ได้ระดับระดับหนึ่งแล้วกันนะครับคือ เอ ดี หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ Painkiller สามพัน ชิ้น Body Armor สามพัน ชิ้น และใบ Protect Weapon ห้าสิบ ใบต่อรอบการแข่งขันก็คือถ้าชนะ แล้วไปต่อนะครับก็จะได้ อีกกล่องหนึ่งนะครับแต่ในกรณีที่ Protect Weapon เหลือนะครับจะต้องคืน Protect Weapon ทั้งหมด นะครับต่อรอบ แต่ในส่วนของ เอ ดี Pen Body Armor ไม่ต้องคืนนะครับทาง Server Support ให้เลยเต็มที่นะครับมีใครมีคำถามเพิ่มเติมชี้แจงได้เลยนะครับผมจะได้ตอบทีเดียว
ผมสามารถไปเช่ารถมาแข่งได้ไหมครับ
ได้ครับถือเป็น story ปกติแล้วก็มีเป็นในเรื่องของอีเวนต์กิจกรรมทั่วไปครับ
ขอบคุณครับ เออแล้วก็ของของนี่จะได้รับช่วงเวลาไหนเหรอครับได้รับก่อนหรือว่าได้รับวันนั้นเลยหรือได้รับหลังจากแข่งจบในรอบนั้น
วันนั้นเลยครับ
ก็คือหมายถึงว่า ให้ไปรับก่อนหรือว่าให้รับณก่อนเริ่ม
ก็คืออ่าพออธิบายอย่างนี้ครับก็คือหลังจากเซิร์ฟเวอร์ restart หกโมงเย็นนะครับภายในหกโมงครึ่งเนี่ยเราจะประชุมกันก่อนหนึ่งรอบที่หน้าแก๊งโซนนะครับแล้วก็แจกจ่ายแล้วก็จะทิ้งระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงจนถึง
เซ็ตของใช่ไหม
การเริ่มตีคือสองทุ่มถูกต้องครับรวมรวมถึงการยื่นผ่านระบบด้วยนะครับก็จะมี cooldown ของตัวระบบด้วย
อืมโอเคครับผม
ใช่ครับประมาณนี้ แล้วก็ทางระบบได้มีการนำเข้า อี เอ็ม พี เข้ามาแล้วนะครับสำหรับแก๊งที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ในส่วนของการใช้ อี เอ็ม พี นะครับ อี เอ็ม พี Store จะมี step แบบนี้ครับ ก็คือหลังตอบรับคำท้านะครับ สิบห้า นาทีนะครับ ร้านจะเปิด
คนดูจำนะมึงช่วยกันจำนะคนดู
และอีกสิบห้า นาทีร้านจะปิดนะครับ หลังจากที่ร้านแรกเนี่ยปิดไปแล้วจะต้องรอ สี่สิบห้า นาที และอีก สิบห้า นาทีร้านจะเปิดนะครับ อ่า ไม่ สี่สิบห้า นาทีร้านจะเปิดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็อีก สิบห้า นาทีร้านจะปิด งงไหมครับ เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมให้ในห้องอัปเดตคืนนี้นะครับ กรณีหลังรีเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะเริ่ม step หนึ่งใหม่ เงื่อนไขการซื้อแก๊งหนึ่งนะครับ สามารถซื้อได้แค่ สาม ชิ้น จำกัดซื้อจำนวนคนละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ อี เอ็ม พี มีเวลาการใช้งานหลังจากซื้อ หนึ่ง ชั่วโมง ตรวจสอบได้ในคำสั่งเช็ค item นะครับ อาจจะเป็นการจัดแจงรูปแบบอีกทีหนึ่ง ในส่วนตรงนี้หากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยทันทีนะครับ ในส่วนของ อี เอ็ม พี แล้วเดี๋ยวทางเราจะเขียนอัปเดตให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องค่าปรับนี่คือแก๊งรับผิดชอบเองถูกไหมครับ
ใช่ครับผม เป็นรูปแบบปกติเลย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ไม่ใช่
ในส่วนของกฎการแข่งขันเพิ่มเติมครับผม
ไม่ไม่ เอ่อ สอบถามค่าปรับเพิ่มครับเป็นมันเป็นทัวร์นาเมนต์อีเวนต์นะไม่ไม่ไม่มีส่วนลดเหรอครับ
เดี๋ยวทางทีมงานขอปรึกษากับทางตำรวจเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ หากมีข้อสรุปแล้วจะรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้นะครับ และเดี๋ยวจะประกาศแจ้งในวันที่เริ่มแข่งขันอีกทีหนึ่ง ได้ครับ
ขอบคุณครับ <laughs> กว่าทุกทางอะตอนเนี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นหนี้
เอ่อ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวทาง เดี๋ยวทาง
เฮ้ยลืมปิดไมค์ขอโทษครับ
ทางทีมงานจะพิจารณาในส่วนนี้นะครับ เบื้องต้นทางที่มองไว้ก็คือค่าปรับคิดว่าควรจะฟรีครับ แล้วก็ มีแค่ในส่วนของค่าประกันตัวนะครับ
<laughs>
ที่จะต้องเสียเงินในการช่วยเหลือเพื่อนฝูงเท่านั้น นะครับ ในส่วนนี้
คิดดังมาหน่อยโทษที
มันถึงจะเหมาะสมกับทุกทีมด้วยนะครับ
โอ้ยแสดงว่าคิดดังใช้ได้ครับขอโทษครับ
ใช่
เออมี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 อีกเรื่องครับมีอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ที่จะถามครับ
ครับคือทาง
เออ
ครับ
ปล้นนะครับปล้นนี่อันนี้คือได้ปกติเหมือน story ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ในกรณีที่มีการยื่นผ่านระบบไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากนะครับ เราสามารถปล้นได้เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของกฎการแข่งขันนะครับ เพิ่มเติมเบื้องต้นนะครับ ในกรณีที่จะต้องการยื่นหลักฐานหรือข้อพิพาทต่างๆนะครับ เช่นการพบเจอผู้กระทำผิดใช้โปรแกรมช่วยเล่นอะไรนะครับ ผมรบกวนนะครับ คนที่ดำเนินการแข่งขันถ้าสะดวกรบกวนใช้โนบอร์ดด้วยนะครับ เพื่ออัดหน้าจอตัวเองหรือว่าเป็นการป้องกัน การโต้แย้งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ห้ามเปลี่ยนปุ่มของเกมการเล่นทุกปุ่มนะครับ ไม่อนุญาตให้ใช้ mod ภาพ รวมทั้ง mod ภาพที่โดนยิงแล้วไม่เหลืองนะครับ ถ้าทีมงานตรวจสอบพบได้ว่ามีการได้เปรียบกว่าผู้เล่นท่านอื่น ทีมนั้นจะถูกปรับแพ้ในทันทีนะครับ ใช้เป้าได้ใช้ ReShade ได้นะครับ ห้ามผู้เข้าแข่งขันใช้โปรแกรมช่วยเล่นโดยเด็ดขาด ถ้าถูกจับได้นะครับ จะถูกตัดสิน
ขอบคุณ
ปรับแพ้และแบนจากทางเซิร์ฟเวอร์โดยทันทีนะครับ ห้ามใช้ bug ต่างๆของตัวเกมเพื่อเอื้อผลประโยชน์ในการแข่งขันนะครับ ผู้เล่นหนึ่งคนสามารถลงได้เพียงหนึ่งทีมเท่านั้นนะครับ ตามที่ผมแจ้งเลย ห้ามใส่กระเป๋าและส้นสูงนะครับ การตัดสินใจของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าในกรณีที่มีการจะแจ้งใบ มีข้อสรุปอะไรต่างๆ ที่มันดูไม่แฟร์นะครับ ขอให้เป็นการจบการแข่งขันแล้วดำเนินการได้เลยนะครับ ทางทีมงานก็จะได้ตรวจสอบให้อย่างสมบูรณ์ด้วยนะครับ ในกรณีที่ไม่มี no board หรือคลิป overlay ไม่สมบูรณ์นะครับ พยานหลักฐานด้วยปากเปล่าหรือตาเปล่าไม่สามารถนำมาโต้แย้งกับทางทีมงานได้นะครับ เพราะทีมงานไม่สามารถตรวจสอบได้ถึงขนาดนั้นต้องแจ้งแบบนี้ด้วย นะครับ แล้วก็กรณีการเกิดบั๊กต่างๆนะครับ แจ้งทันทีนะครับ เพื่อแจ้งบั๊ก แล้วก็แก้ไขอะไรต่างๆนะครับ เราไม่สามารถแจ้งบั๊กในกรณีที่ว่าหลังจบการแข่งขันเพื่อ reset การอุ้มห่อหรือ fight ใหม่ได้นะครับ ถ้าพบเจอบั๊กที่เกิดจากทางระบบต้องรีบแจ้งทันทีนะครับ ทีมงานจะได้แก้ไขทันท่วงทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ เอ่อเรื่องของคำพูดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ผมอยากให้มองเป็นเรื่องของอีเวนต์แล้วกันครับ เป็นเรื่องของกิจกรรมอีเวนต์นะครับ ใส่อารมณ์ได้แต่ก็อยากให้มันอยู่ในในความแบบสนุกสนานกันด้วยนะครับ เพื่อที่มีความสนุกสนานกันทุกฝ่ายนะครับ ประมาณนี้ครับจากทางทีมงานในส่วนของทางตำรวจทางหมอ ผมได้ประชุมกับทางตำรวจหมอไปเรียบร้อย และเดี๋ยวจะมีการประชุมของในส่วนของตำรวจกับหมอ พร้อมกับแก๊งที่แข่งณวันนั้นๆอีกทีหนึ่ง นะครับ ในส่วนนี้ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้สามารถหลังไมค์ถามผมได้ หรือว่าติดต่อผมได้ส่วนตัวได้เลยนะครับ เพื่อชี้แจงปัญหา นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเขียน layout ให้ ให้มีชื่อของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด ภายในวันนี้นะครับ โอเค ถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมขอแจ้ง เท่านี้ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง แล้วก็ประชุมสายตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอโทษด้วยครับ เมื่อกี้ลืมปิดไมค์ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้คือ ประโยคนั้นประโยคเดียวค่าปรับฟรีเลยนะครับ เมื่อกี้เหมือนพระเอกนะเมื่อกี้ เฮียหมายเปิดปุ๊บกูตามเลยเลยค่าปรับ ฮัลโหลทุกคนเราจะแข่งในวันที่สิบเอ็ด
ทำไมมันนานจังอ่ะพี่
เราได้บายไงเฮีย จะลงจะลงยูโนมีอยู่แล้วสายก้อยไปนิดนึง
ก็อีกแล้วพี่
เออสายก้อยเฮีย
เท่าไหร่นะโป่งอ่ะสองอย่างอ่ะ
เอ้ยแต่ว่าใครที่มีสุพีมส่วนตัวเดี๋ยวบอกพี่นะว่าอยากปล่อยเช่ากี่คันนะพี่จัดการให้หมดเลยรับรอรับเงินอย่างเดียว
ธนาคารมา
ฮัลโหลแบงค์มาไปเร็ว
จกเล้าหมูหนะครับ
หายละชิบหายละแพท
ไม่ต้องรีบ
ทะเลทราย
ทะเลทรายนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะ
แป๊บนึงนะพี่ดูให้สิบสี่สาม
จุดสิบยี่สิบหก
เก้า
ไปไปเจอทะเลทรายนะรีบไปนะ
พี่ผมขออีกทีไหมคือเราแข่งวันไหนนะครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดใช่ไหมไม่ผมจะได้
ได้
cancel ตาราง